กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงปู่
จ้า
ลูก ก็ จะถามในคำถามนี้อาจจะเป็นคำถามแทนคุณพ่อคุณแม่ ลูกก็เป็นคนหนึ่งที่มีลูกเหมือนกันเจ้าค่ะ การที่ว่ามีการยึดติดกับลูกบางครั้งยึดติดนี่ก็คือ มันยึดและทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทุกข์ใจและปฏิบัติธรรมไม่ได้ด้วยข้อที่หนึ่งคือลูกดื้อข้อที่สอง คือลูกไม่ได้ดั่งใจ ได้หลายอย่างเจ้าค่ะก็เลยอยากจะใช้คำถามนี้ให้หลวงปู่ใช้ธรรมะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ผ่านพ้นของวิกฤตของการปฏิบัติธรรมหรือว่าได้ธรรมะ กับเราจิตใจให้ได้ปล่อยวางได้บ้างเจ้าค่ะสาธุธรรมะเจ้าค่ะ
โอ้ ลูกดื้อ เหตุที่มันดื้อมันเป็นลำแนวมันเด้ แนวไม่ใช่แนวอยู่บอก เพราะฉะนั้น สัตว์ทั้งหลาย ที่มาเจอกันไม่ว่าจะเจอกันเป็นผัวเป็นเมียกันก็ดีเป็นลูกเป็นหลานก็ดี ส่วนมากมันจะมาจาก มีกรรมร่วมกัน พอมันมีกรรมร่วมกันบางคนน่ะนะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรมา บางคนเป็นคู่บุญคู่บารมีมา แต่ละคนมันจึงสรุปสั้นๆไม่ได้ เพราะ ลูกบางคนเกิดมาเพื่อให้พ่อแม่เจริญขึ้นเช่นลูกออกบวชแม่ไม่เคยเข้าวัดก็ได้ไปวัดเพราะลูกบวช แต่ลูกบางคน พ่อแม่ไม่เคย ไปคุกไปตารางก็ได้ไปเพราะว่าลูกติด คือ ลูกนั้นจึงเป็นความปรารถนาของพ่อแม่ แต่ถ้าเราเข้าใจ มันก็จะทำให้เรานี้ ทำใจได้ เพราะอะไร เพราะลูก เขาก็มีวิบากของเขาเราก็มีวิบากของเราแต่มีวิบากร่วมกันเนี่ยเราจะร่วมแบบไหนที่จะไม่เป็นทุกข์ เพราะ อุปมาเหมือนเราปลูกมะม่วง หน้าที่การรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินเนี่ยมันเป็นหน้าที่เรา แต่การเจริญเติบโตหรือจะตายเป็นเรื่องของมะม่วง เหมือนเราเลี้ยงลูกอ่ะหน้าที่ของแม่ของพ่อก็ทำหน้าที่ไป สั่งสอนพร่ำสอนไป เขาจะทำตามหรือไม่ทำตามจะทำได้หรือไม่ได้นะไม่ใช่วิสัยของเราที่จะไปบังคับผล ถ้าอย่างนั้นเราก็จะเป็นมะม่วงซะเอง ก็ออกหน่วยเองซะสิ อยากให้ลูกได้ดังใจ ก็ไปเองโลด คือ ความหวังความปรารถนาของพ่อแม่น่ะมันเป็นเรื่องดีก็จริงอยู่แต่บางครั้งมันไปละเมิดสิทธิ คือ ละเมิดวิบากของเขาน่ะนะ คือเหมือนเราผ่านร้อนผ่านหนาวความรักความห่วงมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้น ปริโภทของการปฏิบัติหนึ่งในปริโภทนั้นก็คือญาตปริโภท คือมันจะคิดอมลอมอยู่น่ะนะ โอ้ยกูมาอยู่นี่หลายมื้อวันนี้ลูกกูจะเป็นจังไดเนาะ จิตมันก็จะไปรั่วไปหาเขาแล้ว โอ้ย สิโทรหามจักหน่อยก่อน เป็นจังได คือ ถ้าเราเข้าใจเนี่ย นะ เหมือน พระสารีบุตร ออกบวช แม่นี่ไม่พอใจ แม่นี่ห่วงลูกอยากให้ลูกมีครอบมีครัวมีเหย้ามีเรือนเป็นหน้าเป็นตา แต่ลูกไปออกบวชเนี่ยไม่สบายใจ จนกระทั่งท่านป่วยใกล้จะตาย ด้วยความเป็นแม่เนี่ยต้องมาเช็ดตัวให้ต้องมาดูแลลูกให้ถามทุกสุขดิบลูก แม่ ลูกไม่เคยพูดอะไรให้กับแม่เพราะว่าแม่ไม่เคยตั้งใจฟังลูกเลย วันนี้ ลูกจะคงตายเป็นแน่แท้ ลูกจะฝากอะไรแม่สักอย่างได้ไหม แม่ก็ว่าลูกเอ๋ยความรักของแม่เนี่ยนะลูกจะตายพลัดพรากจากแม่ไปแล้ว ลูกมีอะไรที่จะฝากแม่ พระสารีบุตรก็ได้โอกาสนั่นแหละที่แม่ตั้งใจฟัง ก่อนที่ตัวเองจะตาย ก็เลยแสดงธรรมะให้แม่ฟัง แม่ก็ตั้งใจฟังว่าลูกจะฝากอะไร ตั้งใจฟังลูกก็ แสดงธรรมไปไม่ฝากสักทีนะก็แสดงธรรมไปทำไมลูกเราไม่ฝากอะไรสักทีก็แสดงธรรมไปแสดงธรรมไป พอแม่เข้าใจ ได้บรรลุโสดาบัน จึงรู้ว่าโอ้ยถ้า กูเป็นมิจฉาทิฏฐิถ้าลูกกูไม่ตายเนี่ย กูไม่ได้มีโอกาสได้รู้เรื่องนี้เลย นี่ บางความเป็นลูกเนี่ยไม่ว่าลูกจะไปในทางดีหรือทางไม่ดี แม่ก็มีส่วนร่วมมีส่วนคิดเพราะอะไรเพราะเป็นแนวของเฮา รู้จักแนวของเฮาบอก เพราะฉะนั้น มันจะมึน ส่วนมากมันจะมึนเหมือนพ่อมัน มันจะไม่ค่อยมึนเหมือนแม่เท่าไหร่หรอก แม่นบ่พ่อโยม แต่มันสิจมคือไผเหรอ เพราะฉะนั้น พระบรมศาสดา ท่านจึงบัญญัติพระวินัยว่าถ้าใช่ญาติใช่ภาวนา ขอไม่เป็นอาบัติเพราะญาติเนี่ย คือลูกที่บวชหรือว่าลูกที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย มันจะทำให้16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลที่ญาติโกวาญาติกาวาญาติโกโหติกาใดๆก็ตามไปเกิดอยู่ในภพไหนชาติไหนก็ตาม ถ้าลูก หลานเหลนหล่อนประพฤติดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นผู้เป็นอริยบุคคลเป็นบุคคลที่สมควรแก่การกราบไหว้อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกนิโยเนี่ย พ่อแม่ปู่ย่าตายายตระกูลก็จะได้อานิสงส์ด้วย ตรงกันข้ามถ้าลูกทำตัวไม่เข้าท่า ตระกูลก็จะได้อานิสงส์ด้วยเหมือนกันลูกไผ่ละสูแนวไผ่ละสู เพราะฉะนั้นใครมีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจ ก็ให้ทำใจเอาทอทหารสลามทำใจ รู้จักทำใจไหม ทำใจ มันจะดีก็ปลื้มใจมันเลวก็ทำใจ ทำไมจะต้องทำใจเพราะมันเป็นของมันจังสั้นเอง ย้อนจังสั้นจังสั้นมันจึงได้เป็นจังสั้น เราจะยัดเยียด อะไรให้เขาก็รับไม่ได้หรอกเพราะเขาได้สำนั่น กรรมของกูว่าสันเด้อ กรรมของกูกรรมของกูว่าสัน เราจะได้ เตรียมตัวเราให้พร้อม รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเป็นหน้าที่เราการเจริญเติบโตเป็นหน้าที่ของมะม่วง ถ้าเราแยกหน้าที่ออกอย่างนี้ มันก็จะไม่มีภาระมากเกินไป เพราะเราไม่ได้เป็นมะม่วงซะเองเนาะ ถ้าเราจะเป็นมะม่วงซะเองเราก็ไปเรียนแทนเขาเลย เขาอยากให้เขาได้เรียนเกียรติดีๆแล้วก็ทำเกียรติให้เขาดูแต่เรายังเรียนไม่จบเลยเนาะ มันเป็นแนวมันนั่นแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ อะไรก็ตามมันมีผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมเพราะมันมีวิบากร่วมกัน แต่ถ้าใครเป็นนักปฏิบัติแล้ว ก็ใช้อุเบกขา ก็คือ ดีชั่วอยู่ที่ตัวต่ำสูงต่ำที่ทำตัว เขาจะทำตัวเขาอย่างไรเขาก็มีวิบากของเขาแต่เราเป็นพ่อเป็นแม่ โดยจิตสามัญสำนึกแล้วมันต้องตกนรกเพราะลูกเขาเรียกว่าขุมปุตตะ นรกขุมปุตตะนี่พ่อแม่หลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นทุกข์เพราะลูกเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าใครมีธรรมสามารถยกจิตตัวเองออกจาก ขุมปุตตะได้เขาเรียกว่าลูกตายทุกข์ไม่มากเท่ากับลูกชั่ว ถ้าลูกตายเนี่ยมันก็ทุกข์นะแต่ไม่นานก็ทำใจได้ แต่ถ้าลูกชั่วเนี่ยโอ้ ทำใจยาก เพราะฉะนั้นนรกะนรกย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้เป็นบิดามารดาถ้ามีลูกไม่ดีเพราะฉะนั้นการตอบแทนคุณบิดามารดาก็คือคุณบิดามารดาก็คือตัวเรา เราทำตัวให้ดีฝึกตัวเองให้ดี ก็จะเป็นที่พึ่งของพ่อของแม่ของวงตระกูลได้เพราะฉะนั้น อะไรอะไรมันมีอะไรอยู่ก็เพราะมีวิบากอะไรเนกะวิปากะธรรมะธรรมายอมรับชะตากรรมซะ พ่อบอกพ่อแม่เนี่ย เป็นธนาคาร พิเศษสำหรับลูกไม่ฝากก็เบิกได้ ขนาดธนาคารนอนหลับยังปลุกธนาคารมาเบิกอีก โยมเอ้ย กรรมของกูเลยโยมเด้อ สู่เอาเนาะไปมีลูก สู่ไปก็เนาะเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะเฮ้ย ถ้าลูกดีก็ประเสริฐลูกไม่ดีก็ประสาท แต่ถ้าใครมีสติรู้วางก็ค่อยยังชั่ว
ใครพามี
อ๋อ ไอตัวพามีก็คือตัวสัญชาตญาณ เขาบอกว่า สองแขนกล้ามเป็นมัดๆอุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆนะ หล่อจังนั่นแหละ นั่นแหละตัวพามี ขนาดนางเสียแรงอยู่ก็มันก็ยังคือเท่แต่อายเนี่ยมันว่า นั่นแหละ นั่นแหละเมื่อโดนสันแข้งจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ ซึ้งในรักแท้จึงหนีแม่ตามที่มา กัดก้อนเกลือเพราะเชื่อในคำสัญญาเขาเตะลูกแล้วแม่จ๋า แม่พูดมาจริงทุกคำมาโดนสันแข้งอ่ะเนาะ จึงหูจักกูสิพวกแม่มันโดน สายไปซะแล้วต่อยเอ้ย มันไม่รู้ง่ายๆหรอกเด้อ ขนาดนั้นมันยังบอกเข็ดนะขนาดเขาตีจนแขวร้อนแท้ๆเขามาอ้อยเอายังกลับไปให้เขาตีอีกอยู่ บอกแม่มันอีกดอกใช่ไหมมันตีกูเจ็บปันนี่ โอ้ยไปขอโทษเด้อ ต่อไปเขาจะไม่เฮ็ดอีกดอกไม่ต้องมาบอก เนาะให้อภัยอายเนาะบ่ ว่า อายสำนึกผิดแล้วโอ้ยเนาะความผิดเนี่ยต่อไปอายจะได้จักเทื่อเห็นว่า ก็ได้นะ กลับไปบ่พอ3 เดือนเนาะขุมตาเขียวอีกคือเก่าโอ้ยจะแม่นวิบากกรรมมันบ่จบบ่สิ้นเนาะ อ่ะ เนี่ยความรักมาแหลมกลุ่มคือสูงงุ้มหัว ความหักเอาข้อกระท่อมุ้มไว้ เพราะฉะนั้นจะดีสิหายไปได้กับกรรมใครกรรมมันเด้อ มีสติรู้วางอมิตรพุทธ
สาธุ ก็ได้เวลาอันควรแล้วนะคะ หลวงปู่ท่านก็เมตตาเทศนาธรรมให้พวกเรา ได้มารับธรรมะกันอย่างเต็มเปี่ยมนะคะด้วยเวลาก็สมควรแก่การที่จะให้ท่านได้ไปพักบ้างนะคะ ทางคณะบ้านวิปัสสนาพุทธสถานคลายทุกข์นะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านและขอกราบขอบพระคุณนะคะหลวงปู่นิพา นิพาคโรหรือว่านะคะท่านมีนามอีกหนึ่งก็คือว่า พระด็อกเตอร์ ศักดาวุฒิ เรียบรำนะเจ้าค่ะซึ่งท่าน เป็นครูบาอาจารย์ นะคะผู้มีเมตตาต่อพวกเรามากต่อเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่อมนุษย์ดวงวิญญาณและก็เทวดา ที่ยังนะคะ เรายังมีความมืดบอดหรือว่าเรายังมีตัวอวิชชาหรือว่าเรายัง ไม่ได้รู้ถึงธรรมะ ในการบำเพ็ญเพียรบุญบารมีแต่วันนี้นะคะตัวแม่นวันเองคิดว่านะคะเราได้ฟังธรรมะจากท่านความเมตตาจากหลวงปู่นิพพานนะคะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือหลวงปู่นิพพานของพวกเราที่เราเรียกกันติดปาก นะคะก็ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงปู่ที่ยังเมตตาพวกเรานะคะปลาซิวปลาสร้อยตัวเล็กตัวน้อย